สวัสดีครับท่านผู้ชมทาง YouTube ทุกท่านครับ ก็พบกับเล่าความตามอดีต มาพบกับท่านผู้ชมทาง YouTube เช่นเคยนะครับนำเรื่องราวต่างๆในอดีตที่เกิดขึ้นนะครับที่ผมประสบมากับตัวเองที่อยู่บ้านริมน้ำได้เจอเรื่องอะไรมากมาย แล้วก็มีพ่อมีแม่มาเล่าเรื่องอะไรให้ฟังอีกเยอะแยะก็มาถ่ายทอดให้ท่านผู้ชมทาง YouTube นี้ฟังกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็ต้องบอกว่าพ่อจะมีเรื่องราวอะไรมากมายเพราะว่าพ่อเป็นคนอยุธยาตำบลเจ้าเจ็ดอำเภอเสนาจังหวัดอยุธยาเติบโตมาตั้งแต่ที่นั่นเลยนะครับเกิดมาได้ไม่กี่ขวบพ่อกับแม่ก็ตายพ่อก็จะอยู่กับป้าแล้วก็มาอยู่ที่วัดเจ้าเจ็ดในตั้งแต่เล็กๆอยู่เป็นเด็กวัดที่วัดเจ้าเจ็ดในอยู่กับหลวงปู่ยิ้มหลวงปู่โฉมและพระอีกหลายองค์ทั้งวัดเจ้าเจ็ดในและวัดเจ้าเจ็ดนอกพ่อก็จะรู้จักกันดีถึงได้มีเรื่องราวอะไรมากมายจนกระทั่งพ่อได้บวชเรียนอยู่ที่วัดเจ้าเจ็ดในก็ได้อยู่กับหลวงปู่ยิ้มหลวงปู่โฉมคอยรับใช้ช่วยงานอะไรต่างๆที่วัดเจ้าเจ็ดในพ่อถึงได้รู้ประวัติอะไรมากมายที่เกิดขึ้นในวัดเจ้าเจ็ดในที่เกิดขึ้นกับหลวงปู่ยิ้มที่เกิดขึ้นกับหลวงปู่โฉมและเรื่องราวอีกมากมายที่เกิดอยู่ในวัดเจ้าเจ็ดในในวัดเจ้าเจ็ดนอกหลายอย่างและพ่อก็เป็นที่รู้จักของหลายๆคนเพราะว่าอยู่กับหลวงปู่ยิ้ม ก็ต้องบอกว่าพระทางวัดเจ้าเจ็ดในนั้นในสมัยก่อน จะเป็นพระทางเมตตาเป็นพระที่มีศีลาจารวัตรที่งดงามต้องพูดแบบนี้เลยนะครับสวดมนต์ภาวนานั่งกรรมฐานเมตตาต่อทุกๆคนพ่อก็เป็นคนเก่าแก่อย่างที่บอกนะครับเพราะว่าเขาเกิดในสมัยรัชกาลที่หกแล้วทันสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นตอนนั้นมากมายเรื่องราวต่างๆนั้นก็มาเล่าให้ท่านผู้ชมได้ฟังใน YouTube นี้หลายเรื่องแล้วโดยเฉพาะเรื่องของหลวงปู่ยิ้มวันนี้ก็จะมาพูดนิดนึงเกี่ยวกับเรื่องหลวงปู่ยิ้มก็คือสิ่งที่หลวงปู่ยิ้มได้ทำไว้คืองบน้ำอ้อย แต่ว่าจะไม่ลงลึกลงไปนะครับว่าเป็นอย่างไรบ้างมีสรรพคุณมีอะไรแบบนี้ จะไม่ลงลึกไปเพราะว่าจะมาเสนอเรื่องราวเป็นเรื่องเล่าให้ฟังเท่านั้นไม่ได้ใช้ไปในทางอื่นเพียงแต่เล่าเรื่องต่างๆที่เกิดขึ้น และเมื่อเอ่ยถึงงบน้ำอ้อยก็ต้องบอกว่างบน้ำอ้อยนี้มีมานานแล้วที่ดังๆก็มีในสมัยของหลวงปู่เนียมซึ่งได้ผลิตงบน้ำอ้อยมาตอนนั้นก็จะเป็นเนื้อชินเนื้อแบบตะกั่วโลหะแบบนี้นะครับก็จะขอเอ่ยแค่นี้นะครับแค่อ้างถึงแต่ว่าจะพูดถึงงบน้ำอ้อยของหลวงปู่ยิ้มที่วัดเจ้าเจ็ดในที่หลวงปู่เป็นคนผลิตขึ้นมาเองซึ่งต่างจากงบน้ำอ้อยของพระองค์อื่นก็คือว่า งบน้ำอ้อยของหลวงปู่ยิ้มนี้จะเป็นงบน้ำอ้อยที่ทำจากดินแล้วมาเผาก็คือเป็นดินเผาเนื้อเป็นดินเผาดินนั้นก็ได้มาจากกลางทุ่งนานะครับเป็นดินขุยปูแล้วเขาก็จะขุดจากใจกลางทุ่งลึกๆเอามาทำงบน้ำอ้อยแล้วก็มีส่วนผสมที่หลวงปู่ยิ้มนั้นผสมลงไปหลายอย่างโดยเฉพาะที่เรียกว่าผงอธิเจก็คือว่าหลวงปู่ยิ้มได้เอามาจากผงกระดานชนวนหลวงปู่ยิ้มได้ทำอธิเจคือเป็นเหมือนดินสอที่ผสมอะไรหลายอย่างเป็นเถ้าธูปในโบสถ์นะครับเอามาผสมรวมกันหลายอย่างเป็นแท่งดินสอเขาบอกว่าอธิเจนี้ก็เหมือนกับการที่เป็นเมตตามหานิยมหลวงปู่ยิ้มทำเป็นหินทำเป็นดินสอสีดำๆเทาๆในลักษณะแบบนี้แล้วเอามาเขียนมาฝนกับกระดานชนวนเป็นผงออกมาเอาผสมลงไปในงบน้ำอ้อยของหลวงปู่ยิ้มส่วนแท่นพิมพ์นั้นพ่อบอกว่า เขาใช้หินลับมีดคือหินลับใบมีดโกน หินชนิดนี้จะละเอียดและอ่อนนิดนึง จะทำให้แกะสลักได้หลวงปู่ยิ้มให้ช่างแกะสลักเป็นรูปพิมพ์งบน้ำอ้อยซึ่งก็มีหลายแท่นพิมพ์การพิมพ์นั้นก็จะให้เด็กวัดพระและผู้คนที่อยู่ใกล้วัดนั้นมาพิมพ์กันซึ่งก็จะพิมพ์กันเป็นจำนวนมากนับกันได้เท่าไหร่แล้วก็ไปบอกหลวงพ่อหลวงพ่อก็จะให้สตางค์ก็จะบอกว่าสมัยก่อนนั้นก็จะเป็นสตางค์รูคือหนึ่งสตางค์สองสตางค์ ก็จะเป็นแบบนี้การพิมพ์งบน้ำอ้อยในสมัยก่อนก็ใช้ดินที่ผสมอะไรเรียบร้อยแล้ว อัดเข้าไปบางคนอาจจะใช้มือดันไปบางคนอาจจะใช้แผ่นกระดานอัดลงไปก็จะมีคำถามว่าแล้วอัดไปแล้วจะเอาออกอย่างไรก็ต้องบอกว่าในสมัยก่อนนั้นใช้น้ำมันมะพร้าวทาแท่นพิมพ์ก่อนที่จะเอาดินนั้นอัดลงไปในแท่นพิมพ์เวลาเอาออก มันก็จะไม่ติดแท่นพิมพ์แล้วจะเอาออกง่ายเอาออกมาแล้วเขาก็วางไปตามกระดานเพื่อจะตากให้มันแห้ง เวลาวางนี้งบน้ำอ้อยจะมีลักษณะกลมๆแต่ว่าเมื่อเข้าแท่นพิมพ์แล้วมันก็จะมีส่วนเกินออกมา ทั้งเด็กวัดทั้งพระทั้งคนที่มาทำก็จะต้องตัดให้เป็นรูปกลมๆซึ่งแต่ละคนก็จะใช้หลายอย่างที่ตัดบางคนก็จะใช้เปลือกหอยกาบ ตอกไม้ไผ่แต่ส่วนมากจะใช้ตอกไม้ไผ่ตัดเพื่อจะเอาดินส่วนเกินนั้นออกไป ก็อยู่ที่ความประณีตของแต่ละคนที่ทำงบน้ำอ้อย บางคนก็อาจจะอัดไปสวยทำสวย เวลาตัดออกมาก็จะตัดสวย แต่ว่าจะไม่มีใครที่จะตัดออกมากลมทันที เพราะว่าไม่มีเครื่องมือใช้การตัดด้วยมือเอง เพราะฉะนั้นงบน้ำอ้อยของหลวงปู่ยิ้ม จะออกมาในรูปแบบของงบน้ำอ้อยที่จะไม่กลม จะมีเว้าแหว่ง จะมีดูดี บางอย่างก็จะมีบิดเบี้ยวไปบ้าง งบน้ำอ้อยของหลวงปู่ยิ้มจะเป็นแบบนี้ เมื่อตากไปแล้ว จะสังเกตว่าบางทีติดอยู่กับกระดาน ก็จะมองเห็นเป็นรอยกระดาน เป็นเส้นกระดาน เป็นเส้นเสี้ยนอยู่ข้างหลัง หรือบางคนที่เขาใช้ไม้กระดานอัดลงไป มันก็จะเป็นรอยกระดานอยู่ข้างหลัง บางคนใช้เปลือกหอยตัด มันก็อาจจะเป็นรูปหรือมีเศษเปลือกหอยติดอยู่ในงบน้ำอ้อย นี่เป็นงบน้ำอ้อยรุ่นแรกๆของหลวงปู่ยิ้ม เมื่อได้แล้วเอามาตากเรียงกันเรียบร้อยแล้ว พอแห้งแล้วเขาก็เอาไปเผา เมื่อเผาเสร็จหลวงปู่ยิ้มก็จะเอาไปเทใส่ในกรุใต้เจดีย์ซึ่งทำไว้โดยเฉพาะ ในสมัยหลวงปู่ยิ้มนั้นมีการทำงบน้ำอ้อยเยอะมาก ส่วนหนึ่งก็จะเก็บไว้ที่หลังคาโบสถ์เพดานโบสถ์ใต้ฐานพระประธาน ซึ่งจะเก็บงบน้ำอ้อยไว้ที่นั่น อย่างที่เคยเล่าให้ฟังว่า เวลาทำวัดเช้า หลวงปู่ยิ้มก็จะมาที่กรุที่เจดีย์แล้วก็จะจุดธูปสามดอก สวดมนต์ภาวนา ท่องคาถาเป็นเวลาประมาณเกือบสิบห้านาที จะทำอย่างนี้เป็นประจำที่กรุพระงบน้ำอ้อยของหลวงปู่ยิ้ม ซึ่งก็มีพระอย่างอื่นปนอยู่ด้วย แต่งบน้ำอ้อยนั้นหลวงปู่ยิ้มทำเยอะที่สุดเลย นี่ก็เป็นที่มาคร่าวๆนะครับ ไม่ได้ลงลึกอะไรมาก ที่จริงก็มีเรื่องอะไรเยอะแยะเกี่ยวกับงบน้ำอ้อย แต่ว่ามาเล่านิดหน่อยให้ท่านผู้ชมทาง YouTube นี้ได้ฟังกัน เวลาก็ผ่านไปนานแล้วนะครับ พ่อก็จากอยุธยามาอยู่ที่บ้านริมน้ำ พ่อได้เล่าให้ฟังว่าเขาได้พระงบน้ำอ้อยรุ่นแรกๆที่หลวงปู่ยิ้มทำเอาไว้ ซึ่งที่มาที่ไปนั้นพ่อเล่าให้ฟังว่า ได้ไปที่อยุธยา เพราะว่าจะต้องไปทำบุญบรรพบุรุษที่อยุธยา พวกหลานๆญาติๆก็มากันเต็ม แล้วก็จะมีการกินเหล้า มีการกินอะไรกัน พ่อจะเป็นคนที่หลานๆทุกคนนั้นรัก เพราะว่าพ่อจะเป็นคนใจกว้าง พูดจาผงผาง แต่ว่าจริงใจกับทุกคน หลานๆรักพ่อทุกคน พ่อได้คุยกันเป็นเวลานานอยู่ในวงนั้น โดยมีหลานคนหนึ่งได้เอาพระต่างๆที่เขามีมาให้ดู ซึ่งที่เห็นก็มีพระหลวงพ่อปานวัดบางนมโค พิมพ์ต่างๆมากมายอย่างเช่นขี่ไก่ขี่หนุมานขี่นกเป็นพระหลวงพ่อปานแต่ว่ามีพระงบน้ำอ้อยอยู่องค์หนึ่งซึ่งก็คุยกันไปคุยกันมาหลานก็ให้พ่อนั้นเลือกพระของเขาเขาบอกว่าให้เพราะว่าเขานับถือพ่อเรียกกันว่าพิทิศพิทิศบอกว่าพิทิศเอาไปเลยเลือกเอาไปเลยเพราะว่าผมนั้นมีแต่ลูกผู้หญิงแต่ว่าพิทิศมีลูกผู้ชายพิทิศเอาไปเลยพ่อก็เห็นหลายองค์เลยโดยเฉพาะพระหลวงพ่อปานขี่อะไรต่างๆเยอะแยะเป็นรุ่นแรกแต่ว่าอารามที่พ่อนั้นอยู่กับหลวงปู่ยิ้มก็เลยหยิบงบน้ำอ้อยที่หลวงปู่ยิ้มทำ ส่วนพระอื่นๆก็ไม่ได้เอาไปจนกระทั่งผ่านไปในวันรุ่งขึ้นหลานนั้นหลังจากหายเมาก็มาทบทวนสิ่งที่เกิดขึ้น แล้วก็ถามถึงพระพ่อก็บอกว่าก็หลานให้มาอยู่ที่นี่จะเอาคืนไปไหม หลานก็บอกว่าไม่เอาคืนหรอกให้พิทิศไปเลยก็หมายถึงว่าให้พ่อไปเลย แล้วก็บอกว่าที่มาที่ไปของพระงบน้ำอ้อยองค์นี้ที่หลวงปู่ยิ้มทำไว้ เขาบอกว่า เขาเป็นคนที่ขึ้นไปซ่อมหลังคาโบสถ์วัดเจ้าเจ็ดในและก็มีช่างหลายคนที่ขึ้นไปซ่อม มีการรื้อเพดานโบสถ์ออกมา ก็มีพระงบน้ำอ้อยของหลวงปู่ยิ้มที่ทำไว้เป็นรุ่นแรกๆนั้น ตกลงมาเสียงกราวเลยหล่นลงมาก็จะมีแตกมีพังมีอะไรกันมากมายแต่ว่าจะมีอยู่องค์หนึ่งที่เขารื้อออกมา มันติดอยู่กับปูนปูนริมผนังโบสถ์ข้างบน ได้เคาะปูนออกมาแล้ว งบน้ำอ้อยองค์นี้ได้กระเด็นออกมาไปติดอยู่กับอกไก่เขาถึงหยิบขึ้นมาเพราะฉะนั้นพระองค์นี้ไม่ได้ตกลงไปข้างล่างจึงไม่มีการสึกกร่อนใดๆทั้งสิ้นหรือแตกหัก และยังมีรอยปูนขาวๆติดอยู่เพราะว่าเป็นพระงบน้ำอ้อยที่ติดอยู่กับปูนเวลาเขารื้อปูนแตกมันกระเด็นออกมาแต่ว่ามันไปติดที่อกไก่ เขาเลยเก็บเอาไว้ จนกระทั่งเอามาให้พ่อ เพราะฉะนั้นพระงบน้ำอ้อยองค์นี้เป็นรุ่นแรกๆที่หลวงปู่ยิ้มได้ทำเอาไว้ เป็นรุ่นดินเผา ซึ่งงบน้ำอ้อยของหลวงปู่ยิ้มนั้นจะเป็นแบบนี้ทั้งหมดเวลาที่หลวงพ่อทำไว้เวลาใครมาขอ หลวงพ่อจะต้องถามก่อน และเวลาขอนั้น ก็จะต้องมีธูปเทียนมาเหมือนกับมาบูชาหลวงพ่อจะถามว่า เอ็งจะเอาไปทำอะไร ถ้าใครบอกว่าเอาไว้ไปป้องกันตัวเอาไปทำนู่นทำนี่ หลวงพ่อจะไม่ให้เลย แต่ถ้าบอกว่าจะเอาไว้บูชาในทางเมตตาอะไรพวกนี้ หลวงพ่อจะให้ไป เพราะฉะนั้นหลวงปู่ยิ้มจะไม่ค่อยให้พระงบน้ำอ้อยใครง่ายๆ คนที่จะมาขอก็จะไม่ค่อยมาขอกับหลวงปู่ยิ้ม ส่วนมากก็จะไปขอพระหลวงพ่อปาน เพราะว่าจะขอได้ง่ายกว่าขอหลวงปู่ยิ้ม เพราะฉะนั้นพระงบน้ำอ้อยของหลวงปู่ยิ้มนั้น ก็มีที่มาที่ไปแบบที่พ่อบอก เพราะว่าพ่อก็ลงมือทำเหมือนกัน ในการที่พิมพ์งบน้ำอ้อยของหลวงปู่ยิ้ม จึงรู้ที่มาที่ไป รู้การผลิตอะไรต่างๆ ได้ทำให้กับหลวงปู่ยิ้ม ได้อยู่กับหลวงปู่ยิ้ม คอยปรนนิบัติรับใช้ มีอะไรหลวงปู่ยิ้มก็จะเล่าให้ฟัง พ่อก็จะมีเรื่องราวอะไรมากมาย ที่มาเล่าต่อให้ลูกๆหลานๆได้ฟังกัน เอามาถ่ายทอดให้ท่านผู้ชมทาง YouTube นี้ได้ชมได้ฟังกันอีกทอดหนึ่ง ก็ต้องย้ำอีกเหมือนเดิมนะครับ ฟังแล้วก็ต้องใช้วิจารณญาณในการที่จะฟังจะชมในสิ่งที่พูด เป็นเพียงเรื่องเล่าที่เกิดขึ้นในสมัยก่อน รูปแบบต่างๆ อะไรต่างๆ สิ่งต่างๆนั้นอาจจะไม่เหมือนในปัจจุบัน ก็ต้องไปตามกับสิ่งที่เกิดขึ้นในสมัยก่อนมาเล่าให้ฟัง ในโอกาสต่อไปก็จะมีเรื่องราวอะไรต่อไปมาเล่าให้ท่านผู้ชมทาง YouTube ได้ฟังกันอีก และท้ายนี้ก็ให้ท่านผู้ชมทาง YouTube นี้ได้ดูกันนิดหนึ่ง นี่คืองบน้ำอ้อยของพ่อที่ได้จากหลานที่อยู่ในหลังคาโบสถ์เพดานโบสถ์ที่ติดอยู่กับปูน แล้วกระเทาะออกมากระเด้งไปอยู่ที่อกไก่ จะมีความสมบูรณ์จะไม่แตกหัก เพราะว่าพระที่ตกลงมานั้นจะแตกมากกว่า เอามาให้ท่านผู้ชมทาง YouTube นี้ได้ดูกันนิดหนึ่งนะครับ กดติดตามให้ผมหน่อยนะครับ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง จะได้ทราบว่าเล่าความตามอดีตลงคลิปใหม่แล้ว คอยติดตามกันนะครับ วันนี้ลากันไปก่อน พบกันใหม่คราวหน้า สวัสดีครับ